สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่บ้านใหม่แม่ไม่ได้มานะ ประมาณเป็นเดือนเดือนเลยที่มามีป๊าคนเดียวใช่ไหมจะเห็นว่า
2 เดือนแล้วมั้ง
2 เดือนแล้วไม่ได้มานานมาก แล้วก็วันนี้นะคะ พาอากงมาด้วย อากงคนนี้เป็นอากงพ่อของป๊าป๊านะ คือปู่ของน้องพิมพ์นั่นเอง แล้ววันนี้ป๊าป๊าเขาก็ไปเซอร์ไพรส์อากงไงว่าจะมาอยู่บ้านใหม่ไหมอากงบอกว่าไปไม่เห็นคิดอะไรเลยตอนแรกอะเข้าใจว่าอากงจะไม่มาแน่นอนเพราะเหมือนคนแก่เขาจะติดอยู่กับที่ใช่ป่ะเขาน่าจะอยากอยู่บ้านปัจจุบันเขาอะแล้วพอไปชวนปุ๊บก็มาเลยอะก็เลยพามาดู
เราเลยต้องโมบ้านใหม่เพื่อให้กงไปอยู่
ใช่ แล้วมันยังไม่ได้ทำห้องไว้เผื่อไงเพราะทีแรกเข้าใจว่าเขาไม่มาไงเสร็จเพราะตรงนี้มันไม่ใกล้ตลาดแบบติดตลาดเหมือนที่เขาเคยอยู่อ่ะ
ใช่นี่ปีนรั้วไปถึงตลาดเลย
มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันคนละตลาดกันนี่มันบองอาชีพ
ตรงนี้ตอนวันนี้มันนั่งเล่นตรงนี้ได้
ตรงนี้มันจะเป็นที่แบบเหมือนกับว่า ตรงนี้ค่ะเจ๊เผื่อมีที่ให้เจ๊ปลูกต้นไม้ได้ ได้ยินไหมเจ๊
อ้าวไม่ใช่ที่จอดรถเหรอ
จอดตรงโน้นค่ะ จะจอดตรงนู้นแล้ว
จอดตรงนู้น ตอนนี้เป็นที่นั่งเล่นเหมือนใต้ถุนบ้านน่ะนึกออกปะเหมือนใต้ถุนบ้านส่วนหน้าบ้านนั้นเป็นสตูดิโอพาไปดู
เราเอาโต๊ะมาวางให้นั่งเล่นเลย
แล้ว
เอาไว้ถ่าย
หน้าบ้านก่อน
แล้วบันไดนั่นแต่ก่อนมันใช้ชั่วคราวไม่ใช่เหรอ
คลิป ไม่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นบันไดไว้ขึ้นแบบส่วนที่ไว้ถ่าย
เป็นบริษั
สตูดิโอเอาไว้ถ่าย
ฮะ
ท dekjew
อ๋อ
เป็นข้างหน้าอันนั้น
ข้างหน้าเป็นบริษัท dekjew นี่ถ้ากงจะขึ้นบ้านขึ้นตรงนี้
อ๋อไอ้นี่ส่วนตัว
บันไดอยู่นี้
ใช่ใช่
ค่ะบันไดตรงนี้ค่ะ อันนี้ด้านหน้าค่ะเราจะเอาไว้ถ่ายคลิป เนี่ยเจ็กตรงนี้เดี๋ยวจะตั้งเสียจู้ ตรงนี้จะตั้งเสียจู้แล้วเวลานั้นก็จอดรถตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินขึ้นบ้านทางนี้ แล้วก็หรือจะใช้ลิฟต์ก็ได้ นี่ชั้น 2ค่ะ
ชั้นสอง
ห้องนี้จะเป็นห้องพี่ป้อมค่ะ ห้องเนี้ย
มาแล้วเปิดกรงมานี่อยู่ห้องนี้ไปดู
เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอ่ะเจ๊กแล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็
ตรงนี้เป็นครัวนี่เป็นครัวนี่เป็นเคาน์เตอร์เสร็จแล้วนี่ไง
นครัวค่ะ นี่ไง
ก็คือเนี่ยห้องอากงเท่านี้ดูซิ
เนี่ยห้องกงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงที่ครัวตรงนี้ก็เป็นบริเวณห้องกงเหมือนกันก็คือเหมือนแบบอยู่ในห้องก็จะมีครบเลยห้องนอนห้องน้ำครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นแอร์
ไฟเยอะเลยห้องเนี้ย เพราะว่าเดิมจะทำเป็นสตูดิโอใช่ไหม
อืม
ไฟเพียบเลย
แล้วครัวพอไหมครัว
ทำไม ไฟ
หืม
หลอดไฟทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ห้องน้ำนี่ก็มีอ่างล้างมือมีห้อง shower มีโถส้วมปกติ
อืม
นี่เป็นห้องของฟ้าแม่ไก่ค่ะ นี่ฟ้าแม่ก็อยู่ห้องนี้ ไก่ก็อยู่ห้องนู้นแล้วตรงนี้เป็นเหมือนกับส่วนกลางอะค่ะ ไว้นั่งเล่นทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าทำไมเราต้องตะโกนกันโวยวายว่าเจ๊กอันเนี้ยไอ้นี่เพราะว่าอากงไม่ได้ยินนะคะ เราไม่สามารถพูดปกติแบบนี้ได้หรือพูดปกติในระดับดังแบบนี้ได้ เราต้องพูดในระดับที่ ดังมากและตะโกน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยอากงจะไม่ได้ยินค่ะ เดี๋ยวจะตกใจว่าป๊ากับแม่ตะโกนอะไรกันใหญ่เลย <laughs> นี่ไก่
เนี่ยที่บอกมีหมามาอยู่ตัวหนึ่ง
ใครอะ เขามาเองเหรอ เหมือนกับ
ไม่เป็นหมาของช่างที่นี่ไง
อ๋อเขาพามาอ๋อนึกว่ามาเอง
อืม แล้วตรงนั้นมีครัวอีกชุดหนึ่งของสา
ให้สาเขาใช้อันนั้น ของอากงก็ใช้ข้างบนไป แต่ว่าในห้องเจกอะค่ะ เจกจะผัดหรืออะไรที่มันใหญ่ๆไม่ได้แต่ได้นิดหน่อย เพราะว่ามันไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ทุกวันนี้เจกยังทำขนมเปี๊ยะอยู่ป่ะคะ
ทำ
แล้วเตาเจกใช้เตาอะไรอบคะ
ฮะ
ใช้เตาอะไรอบ
มีเตาอบ
อันเล็กเหรอคะ
เออเตาไฟฟ้า
ถ้าเผื่ออากงจะทำใหญ่ๆอะก็มาทำตรงนี้ได้
ไม่แต่ถ้าแค่เตาอบก็อบข้างบนได้
เตาไฟฟ้า
อ่า
เพราะว่าทุกวันนี้เจกยังต้องทำขนมเปี๊ยะไงเจกก็รักการทำขนมเปี๊ยะมาก
ก็คือถ้าเผื่อต้องทำแบบกระทะใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องมาทำข้างหลังนี้จะเป็นเตาแก๊ส
สมมติจะกวนถั่ว
ใช่
มันจะเป็นเตาแก๊ส
หรือจะผัดอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆก็มาทำข้างล่างได้
รู้อย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวต้องตะโกนนิดนึงนะคะ เจกคะตรงนี้พี่เขาจะปลูกเป็นต้นไม้เยอะๆเลยค่ะจัดเป็นสวนเหมือนสวนป่าอย่างเงี้ยจะมีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นแล้วก็มีต้น เล็กๆเป็นแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีต้นไม้ตลอดแถวเลย
แล้วก็ตรงนี้ ข้างนี้ก็มี กงอยากมาอยู่ไหม โอเคอยากมา <laughs> เดี๋ยวปลายปีนะคะ
คุณแม่แจ้งข่าวสิคะช่างสีหายไปไหนคะ
คงประเทศ
ป้าบอกว่าช่างสีติดโควิดแม่ก็ถามว่าทำไมเขาไม่แก้สีสักทีช่างสีติดโควิดไปละ
หายไป 2 อาทิตย์แล้ว
เขาติดอยู่คนเดียวใช่ไหมคนอื่นไม่ติดใช่ไหม
ติดทั้งทีมเลยมีอยู่4-5 คน
ทีมช่างสีเหรอ
อืม
อ้าวแล้วมันไปติดช่างอื่นด้วยปะ
ก็เขาตรวจแล้วเนี่ยไม่ติด
อ๋อที่
อ๋อก็ถึงได้ซื้อชุด test มา test ไง
อ๋อมีหน้าก็ถึงซื้อชุดมาตรวจกันหมดเลยเขาซื้อชุด antigen test kit มาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ส่งผลมาให้เราดูว่าไม่มีใครติดนะอะไรอย่างงี้
อืม
<laughs> แสดงว่าทีมนั้นเขาติดแล้วเขาก็เลยออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ นี่ก็เป็นการพาอากงปู่นะคะอากงปู่คือพ่อของป๊าป๊าเนี่ยมาดูบ้าน ว่าจะมาอยู่ตรงไหนตรงไหนซึ่งอย่างที่บอกไปว่าในครั้งแรกเนี่ยจนถึงเมื่อวานนี้เลยแล้วกันเนาะเราไม่ได้แพลนเลยว่าจะต้องมีอากงมาอยู่ด้วยเพราะว่าเราจะไม่ได้เตรียมห้องเอาไว้ เพราะว่าอากงอาม่าที่เป็นปู่ย่าเนี่ยเขามีบ้านอยู่กรุงเทพอยู่แล้วไงบ้านเขาก็คืออยู่ตรงติดกับบ้านปัจจุบันของเราอะที่ตรงใกล้ๆออฟฟิศป๊าป๊านั่นแหละ คือแล้วเราก็คิดว่าเขาแม่ยังบอกป๊าว่า เขาไม่มาหรอกป๊าเขาจะชวนไงบอกว่าเขาจะมาหรอเพราะว่าอากงอาม่าอยู่ตลาดมาตลอดชีวิตเลยไหม
อืม
เรียกว่าอยู่ในตลาดเลยเมื่อก่อนแล้วก็พอนี่ขยับมาอยู่ข้างตลาดก็อยู่ตลาดตรงตลาดมาตลอดแล้วเขาจะต้องเดินไปตลาดทุกวันทุกเช้า
อืม
บางทีเดินวันละหลายเวลาแต่ตอนนี้แก่แล้วก็ไม่ค่อยได้เดินแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาอยากอยู่ตลาดแล้วก็คิดว่าคนแก่เขาจะติดกับที่ไงป๊าเขาก็เลยบอกเดี๋ยวลองชวนเล่นๆลองชวนดูเผื่อๆเพราะว่าก็อยากให้เขามาเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพอเราย้ายมากันหมดเนี่ยแล้วเขาแก่มากแล้วเขาอยู่กันลำพังตรงนั้นเราก็แบบไม่รู้เดี๋ยวไม่มีใครดูแล ก็อยากให้ย้ายมาก็เลยลองชวนพอชวนคำแรกปุ๊บมาเลยใช่ป่ะ
อืม
พี่ป๊าก็แปลกใจอ้าวไม่ลังเลคิดเลย <laughs> ก็เลยบอกโอเคจริงๆเราก็คิดกันไว้แล้วแหละว่าสมมติถ้าชวนแล้วกงมาเราจะให้กงอยู่ตรงไหนห้องชั้น2ตรงที่เราเคยจะทำเป็น
สตูดิโอ
สตูดิโอที่เป็นห้องฉากเขียวอ่ะเราก็จะยุบไปแล้วเราหมายถึงว่าเราจะไม่ทำเป็นห้องฉากเขียวเราก็เปลี่ยนเป็นห้องนอนอากงแทนแล้วตรง pantry ของสตูดิโอเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็น ครัวของอากงใช่ไหม
โชคดี
โชคดี
รองรับหมดนะมีทั้งครัวทั้งห้องน้ำ
ใช่โชคดีตรงนั้นคือทำรองรับไว้แล้วมีห้องน้ำที่มี shower ที่มีอาบน้ำด้วยอะไรด้วยตรงนั้นครบก็เลยแบบงั้นตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งห้องได้เลยก็เลยพอดีเลยอะไรเงี้ย
เป็นเหมือนหนึ่งคอนโดเลย
ใช่ใช่เป็นเหมือนห้องคอนโดที่เป็นห้องสตูดิโอที่คือเข้าไปแล้วมีครัวมีห้องน้ำมีห้องนอน
ก็ไม่เล็กนะ 30กว่าตารางเมตร
โอ้ไม่เล็กไม่เล็กเราไปเดินเดินเมื่อกี้ก็ว่าใหญ่เลยอ่ะก็คือจบการทัวร์บ้านของอากงแต่เพียงเท่านี้ต้องขออภัยในความโหวกเวกโวยวายเมื่อกี้ด้วยที่ต้องตะโกนเสียงดัง เดี๋ยวอากงไม่ได้ยินค่ะ โอเคค่ะงั้นก็ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย